เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล Almondbon นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ map ในวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันใน map EP ที่ 3 ของ map Doors Floor 2 อย่างที่ทุกคนรู้ไปถ้าเกิดเคยดู EP 1 EP 2 ต้องบอกเลยว่าที่ผมคาดการไว้สำหรับ map นี้ค่อนข้างผิดพลาดไปเยอะนะคือผมคาดว่า map นี้น่าจะเล่นแค่ EP เดียวจบแต่ที่ไหนได้ มันมีอะไรที่แบบหลากหลายอลังการเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือฉากหรือ cutscene นะฮะถ้าใครยังไม่เคยดู EP 1 EP 2 แนะนำให้ย้อนกลับไปดูกันก่อนนะครับซึ่งใน EP ที่ 3 นี้ผมจะมาไล่เก็บหลายๆอย่างที่ผมยังไม่เคยทำใน EP 1 EP 2 นะครับผมยกตัวอย่างเช่นการฆ่าตัวอื่นที่เรายังไม่เคยฆ่าหรือไปจนถึงฉากจบนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูฉากจบที่พี่พลเล่นอยู่ในคลิปนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ Doors Floor 2 EP 3 เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมเอาล่ะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวเกมกันนะฮะใครอยากได้ Robux ฟรีวันนี้ห้ามพลาดครับมีสิทธิ์ได้ทุกคนแบบไม่ต้องลุ้นมันได้แบบได้แน่ๆทำยังไงมาดูกติกากันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะให้ทุกคนรู้จักกับแอปตัวหนึ่งก่อนครับเขามีชื่อแอปว่า Gamingo นะฮะผู้เล่นทุกๆคนนะครับสามารถรับเพชรในแอปนี้ได้ทุกวันเลยนะฮะไม่พลาดแม้แต่วันเดียวเลยนะคือให้ไปทำภารกิจประจำวันโดยการกดเช็คชื่อแล้วก็ดูคลิปสั้นๆแค่นี้เองก็ได้รางวัลแล้วสูงสุดถึงวันละ60เพชรแล้วทีเด็ดคือตรงนี้ทุกคนแค่เราสะสมถึง172เพชรเราก็จะสามารถแลกเป็น Robux ได้โอ้ my god คือแบบเฮ้ยมันได้จริงๆนะเว้ยคือพี่ผลลองมาแล้วจะแลกเป็น100 Robux หรือ801คือได้หมดแค่ทำภารกิจ3วันเราก็ได้รับ Robux แล้วฮะแล้วถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้ Robux แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเขาไม่กักเลยนะแล้วที่เด็ดของกิจกรรมนี้คือเขาจัดแบบยาวๆครับแล้วเนี่ยเขาให้เรามาเป็นโค้ดทางการของ Roblox เลยเอาไปใช้เติมได้แน่นอนไม่มีของปลอมไม่มีโดนแบนนะแต่ฟังก์ชันที่พี่พลชอบอันนี้นะครับทุกคนในแอป Gamingo เนี่ยมีเกมเมอร์รวมตัวถึง5ล้านคนที่เขาหาตี้เล่นเกมด้วยกันอยู่แล้วเวลากดหาตี้เนี่ยใช้เวลาแค่3วินาทีเท่านั้นแล้วเนี่ยเขามีระบบแชทด้วยเสียงด้วยนะพี่พลชอบมากเวลาแบบหาตี้เล่นเกมแบบขำๆตลกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าให้ดู
อุ๊ยเดี๋ยว
พอเล่น
นั่นมัน
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยิน
คุณ Almondbon
เฮ้ย
เสียงพี่ไหม
ได้ยินครับ FC ครับ
แค่เรากดเลือกเกมนะฮะเลือก Roblox เลยแล้วก็กดเร่งความเร็วนะฮะเขาก็จะล้างขยะในเครื่องให้เราพวกขยะที่ทำให้เครื่องช้าข้อดีคือมันช่วยให้เราเล่นเกมแบบไม่กระตุกครับไหลปลื้ดไหลปลื้ดลื่นแบบหัวแตกบอกเลยเอาล่ะครับใครอยากได้ Robux ฟรีเยอะๆแล้วก็เล่นเกมแบบลื่นหัวแตกรีบโหลดแอปนี้ติดเครื่องไว้เลยครับแอป Gamingo ที่ Google Play นะฮะหรือกดลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับพี่พลใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วที่สำคัญแอปดีๆแบบนี้ถ้าเกิดทุกคนใช้แล้วชอบเนี่ยอย่าลืมให้5ดาวให้เขาด้วยเขาจะได้มีกำลังใจทำแอปดีๆให้พวกเราอีกไงเอาล่ะครับอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมหลักกันเลยครับผม ถ้าทุกคนจำได้นะฮะใน EP ที่1เนี่ย ผมเคยเจอเจ้าสมายไปทีหนึ่งแต่หลังจากนั้น อีกตลอดกาลผมไม่เคยเจอมันอีกเลยแสดงว่าตัวนี้อาจจะหายากนะฮะเจอได้ยากนะเอ้าว่ะแต่เจอเป็นตัวแรกๆเลย <laughs> นี่ถือไม้กางเขนรอเลย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ มีห้องที่แบบแจกไม้กางเขนด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะ เอาว่ะมี2อันให้ใช้แล้วสวย เฮ้ยอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ห้องนี้ใหม่ อย่าติดบั๊กนะได้โปรดอย่านะโอ้ยรอด เสียวเหลือเกินเจอห้องแบบนี้ โอ้ย เอ้าผ่านไงอะ ผ่านไงต้องฆ่ามันละ ต้องฆ่ามันอย่างเดียวละ ลาก่อนนะเจ้าเด็บ แถมแล้วกันคลิปนี้ ให้ดูการฆ่าเด็บอีกครั้งหนึ่ง มันไม่มีที่ซ่อนนะฮะ ก็เลยต้องโดนธรณีสูบไปซะแก มาดิครับ ถือว่าเก็บฉากสวยๆอีกอันหนึ่งที่ฆ่าเจ้าเด็บ อ่ะ นั่นไงมาละ อันนี้เราเจอเจ้าซิกประกอบร่างอันนี้เหมือนซิกแบบซิกหุ่นลองเสื้อผ้า นะ มา แล้วเราฆ่าซิกอันนี้ได้ปะไม่เขนไม่น่าจะฆ่ามันได้ผมไปเลยดีกว่า ใช่ไหม ลองดูลองดู แถม เผื่อหยุดมันได้ เผื่อหยุดมันได้แบบ ไอ้นั่นไง <laughs> หยุดสักแก ไอ้พวกนี้เราเอาไม้กางเขนฆ่ามันไม่ได้ ถือว่าเก็บฉากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะอีกฉากหนึ่งที่น่าจะมองหาได้ยาก คุณบอยก็จะตัดเฉพาะตรงส่วนที่ คลิปก่อนๆมันไม่มีนะ เอาจริงๆมันนานเพราะติดบั๊กนี่แหละต้องเล่นกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย เมื่อกี้เหมือน ตอนมาถึงร่อง150เหมือนจะเจอเจ้าเดฟด้วยเลย อย่างนี้คือเดฟมาด้วยปะเนี่ย เดฟมาด้วยปะ ไอเฮีย ถ้าผมขยับ ทุกคนผมจะลองให้ดูนะตามสัญญาคลิปนี้จะลองอะไรหลายๆอย่าง อ้าว ตกใจ <laughs> ขยับปุ๊บตายเลย <laughs> ไม้กางเขนไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว แต่ตรงภาษาอังกฤษเขาเขียนประมาณว่าคุณตายให้กับไซเลนต้องพยายามหาให้ได้นะว่าจะผ่านมันยังไง แล้วก็เริ่มมองนะว่าเฮ้ยของต่างๆมันดูแบบแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่คือเจอ2ตัวพร้อมกันเหรอ ตัวที่ทำ แก้วแตก กับเด็บ พอเจอ2ตัวพร้อมกันเมื่อกี้เลยไม่กล้าใช้แม่งเขียนใส่ไอ้อีกตัวหนึ่งเลย โดนเด็บฆ่าแทน แม่งเขียนแม่งเขียนแม่งเขียน <laughs> คือผมกดเดินค้างอยู่ ก็เลย <laughs> ยังมีเราที่ถือแม่งเขียนวิ่งอยู่ <laughs> นี่ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เห็นใหม่นะเดี๋ยวเห็นไหมนะผมกดเดินได้เว้ยกดดึงได้เลย กดดึงได้เลยด้วย ต่อจาก EP ที่2ที่เราติดบั๊กอยู่แถวๆนี้เราก็มาต่อกันตรงนี้กันเลยคิดว่าน่าจะต้องสวดภาวนาเพื่อให้ไม่ติดบั๊กอีกไม่งั้นนะ ผมจะไม่อยากเล่นละ EP <laughs> ที่3แล้วนุ้ย โอเครอเจ้านาฬิกาชิมมิ่งนี่ไปก่อน แต่นาฬิกานี่ก็แปลก วิธีการผ่านมันค่อนข้างงงนะเหมือนต้องรอจนกว่ามันจะเลิกติ้วเนี่ย เหมือนพอมันเลิกติ้วปุ๊บก็จะไปได้ โอเค ขออย่างเดียวขออย่าเจอทางที่มันเป็นท่อ เจอห้องมีท่ออีกแล้ว ขออย่างเดียวขออย่าเจอทางที่มันเป็นท่อ
ขออย่างเดียวขออย่าเจอทางที่มันเป็นท่อ
นี่ห้อง183อย่าบอกนะติดบั๊กตรงเนี้ย นี่ห้อง183อย่าบอกนะติดบั๊กตรงเนี้ยอย่านะ โอ้ยเสียวชิบเป่งเลย แม่งเลย ห้องแบบนี้น่ากลัวน่ากลัว188แล้วนะครับ มา ผมว่า EP นี้แหละจบแน่นอนชัวร์ฟันธง189แล้ว ต่อไปก็190 10ห้องสุดท้ายแล้ว10ห้องสุดท้าย มาดิครับ ห้องนี้กว้างจังมีอะไรปะเนี่ยไม่มีแม่ง191 191เฮ้ยเป็นไม่ได้ อีกแค่5ห้องเท่านั้น อีกแค่5ห้องเท่านั้น ครับทุกคน95เจอเจ้ามืดมนอีกแล้ว ผีบังตา ไป เสียงตดปูด เสียงมันอลังการมากเลยนะ196 197โอ้ยห้องนี้อีกแล้วอ่ะ ห้องนี้ชอบติดบั๊กอ่ะ เนี่ยไอ้ท่อเนี้ยอย่าติดนะได้โปรดโอ้ยรอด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 โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก198 อะไรอ่ะ ให้เราหา Iron Shard เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ my god ตัวอะไรอ่ะ เก็บมาอันนึงแล้ว เราต้องหาทั้งหมด10อันนะฮะ ก้อนเหล็กนะครับ นี่ไง หลบก่อนหลบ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  เอ้ยมันมามันมามันมา โอ้นี่มันแก๊งซิ่งชัดๆมันคือตัวอะไรอ่ะ ดูดิ หน้าตามันสยองเกล้าวมากทุกคน ผมรู้แต่ว่าผมหามันไม่เจอเอานี่อยู่นี่ มาอีกไหมมาอีกไหม4อันแล้วนะฮะ5อันละ เราต้องไม่อยู่ตรงทางเดินใช่ไหม ถ้าอยู่ตรงทางเดินนี่น่าจะไม่รอด เจอศัตรูตัวใหม่อีกแล้วใช้แม่งเขนได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยผมจะ เก็บของให้ครบสร้างกุญแจไปก่อนแล้วกัน อันนี้มันอารมณ์เหมือนแบบเป็นเศษกุญแจครับที่เราต้องมาเก็บนะ เนี่ยไล่เก็บเศษกุญแจ โอ้ยตกใจหมด โหแว้นจริงจังมาก เหมือนเลนนักซิ่งถ้าเกิดเราขวางทางมันเราน่าจะตุย โอเคมีตรงนี้ด้วย9มันออกมาจากรูเนี่ยเหรออ๋อนี่ไง หลบอยู่นี่จริงด้วย แล้วเราก็จะได้กุญแจมันเลยนะฮะ เราเก็บครบปุ๊บก็จะได้กุญแจเลย โอเค นี่มันเป็นผีเฝ้ากุญแจนั่นเองมันบอกเอ้ยกุญแจหายไปไหนวะเตะกุญแจหายไปไหนไปดีกว่า <laughs> เราก็ผ่านไปต่อเลยนะฮะ ใช้กุญแจสิใช้ไงอ่ะ อ๋อนี่ไงเขาบอกว่า Almondbon สุดยอดเราไปถึงห้อง200นะแต่เลขนี้เขียนเลข100ชัดๆเลยเพื่อน อะไรอ่ะอ่านไม่ออกมันอ่านยากอ่ะตัวหนังสือเมื่อกี้มันบังอยู่ Door Floor 2 ก็จบลงไปที่เรียบร้อยขอขอบคุณเจ้าไซเลนที่ลอยของให้เราดูเล่น รวมถึงเจ้าสีม่วง A Game by Creatively สะกดตัวที2ตัวด้วยก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะผมชอบนะเขาทำได้สนุกดี Heavily inspired by L-Splash ประมาณว่าเกมนี้มันได้แรงบันดาลใจแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวโดย L-Splash ก็คือเจ้าของ Doors นั่นเองครับผม แล้วเขามีการเขียนด้วยว่า Floor 3 coming soon นะ น่าสนใจจริงๆน่าติดตามนะเอาละฮะอันนี้ก็ถือว่าวิ่งจบลงละ มีอะไรที่ผมยังไม่ได้ทำอีกไหมนะถ้าผมยังไม่ได้ทำอะไรส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะแต่ผมมองว่าสำหรับ EP 3 นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน โอเคสนุกมากเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล Almondbon ครับผม อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกัน